ลามาทางนี้ ลามาทางนี้
แล้วลาไปไหนอะ
โอเค บังบอก บังบังบังมัน เข้าไป
แล้วมันเอามา อันนี้6/1เต้นทั้งหมดเลยนี่หว่า
ไกลมันไม่ค่อยชัด
จะประกาศลูกเสือไปหา
ไม่เอาห้องอื่น
โอ้โห โอ้โห
ปรบมือให้กำลังใจสีชมพูอีกครั้งหนึ่งค่ะ สวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ
ใช้มาก็เสีย อย่ายืมเข้ามาก็วางไว้ตรงนี้
มันเต้นแบบว่า
โอ้ช่องใหญ่รู้คนหนึ่งเลย
เช็คเช็คเช็ค
นี่เขาหนึ่งเขาหมดเลยอ่ะ
ไอ้โบจะมองจำไม่ได้
ไอ้จ้อยจ้อย เต้น
ปรบมือให้กำลังใจสีชมพูหน่อยค่ะ สวยงามมากเลยทีเดียวนะคะกับการเชียร์โชว์ในครั้งนี้ค่ะ ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะยังไม่หมดแค่นี้
นักกีฬาผู้ที่ประสบความสำเร็จผู้คนอาจคิดแค่ว่าต้องมีความตั้งใจจริงและขยันฝึกฝนฝึกซ้อมแต่เบื้องหลังความสำเร็จของนักกีฬานั้นทุกคนลืมไปแล้วหรือเปล่าครับ
ห้ามตกนะเว้ยห้ามตกนะเว้ย
สีชมพูขอนำเสนอกีฬาในรูปแบบของการเชิดชูผู้ที่อยู่เบื้องหลังของนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จที่ผู้คนอาจมองข้ามไปนั่นก็คือโค้ชหรือครูผู้ฝึกสอน ใครคือครูครูคือใครในวันนี้ ชัยอยู่ที่ปริญญามหาศาล ชัยอยู่ที่เรียกว่าครูอาจารย์ ชัยอยู่นานสอนนานในโรงเรียน ครูคือผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์ ให้สูงสุดกว่าสัตว์เดรัจฉานปลุกสำนึกสั่งสมอุดมการณ์มีดวงมารเพื่อมวลชนใช่ตนเอง ครูจึงเป็นนักสร้างผู้ใหญ่ยิ่ง
หมกลงนา
สร้างคนจริงสร้างคนกล้าสร้างคนเก่ง สร้างคนให้ได้เป็นตัวของตัวเอง ขอมอบเพลงนี้มาบูชาครู
มันจะแจ้งขึ้นนะ แต่แดดร้อนนะ ไอ้นิวเก่งไหมไอ้นิวมันตามสแกนมาจนได้ เราพิงตามมัน มีอันเดียวมันตามมาได้สองอัน เอาวางไปช่วยคนของ
เขียวขาวนะ
เป็นศิษย์มีครู จึงยืนสู้อย่างผู้มีชัย มีครูชี้นำทางใจ จึงทำให้ศิษย์มีวันนี้ ครูแสนดี ยังติดตรึงที่ดวงใจ เป็นคนผู้มีแต่ให้
มีใจสู้งานเต็มที่ รักศิษย์ทุกคนไม่เคย
ของเราไม่มีกระเป๋าอ่ะ
จะชอบเขียนความดี จะมี
ตัวใหญ่
ชีวิตคุณธรรม
เรายังใส่ของผู้หญิงตัวใหญ่
แต่ก็รักศักดิ์ศรี หัวใจสิ่งที่ตนมีเป็นพิมพ์ดีให้ลูกศิษย์จำ
เหลือแค่สาม
เส้นทางสู้
ที่ไหนเขาตัดพวกเอง
ครูนั้นเป็นผู้นำคำสอนทุกอย่างจดจำทุกการกระทำเรียนรู้ ปากกาหัวใจเขียนชื่อครูไว้บูชา บันทึกความดีสูงค่านำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครู ครูยังสังคมจงอยู่ ศิษย์เชิดชู ครูใน ดวงใจ
ขนาดคอนเซ็ปต์ ยากแล้ว ไอ้คนหน้าคนสองหน้าจะตายกันนะคนจะตายกันนะ
บันทึกความดีสูงค่านำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครู ครูยังสังคมจงอยู่ ศิษย์เชิดชู ครูใน ดวงใจ
อาวุธที่กะเรเต เต ชินโน วาเท นามา มิหัง
ปรบมือให้กำลังใจกับสีชมพูหน่อยค่ะ นะคะครูอาจารย์หลายท่านคงปลาบปลื้มใจนะคะ สำหรับการเชียร์โชว์ของสีชมพูนะคะ สามารถนำเรื่องราวมา